คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าบนโลกของเรานั้นเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง70% henryglogau ครับนักออกแบบชาวออสเตรียจึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่ชื่อว่า Solar Desalination Skylight ขึ้นมาครับเพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมากลั่นน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำที่ใสสะอาดถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนนะครับเราจะพบว่ามนุษย์เราเนี่ยมีการคิดค้นสบู่มาตั้งแต่เมื่อหลายพันปีก่อนแล้วแหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสบู่ในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ถูกผลิตหรือคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ทำความสะอาดร่างกายของเราหรอกนะครับและถึงแม้ว่าจะมีการผลิตสบู่ฆ่าเชื้อที่อ้างว่ามีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคได้จริงๆขึ้นมาแต่นี่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันถึงข้อดีและข้อเสียของการนำเอาสบู่มาฆ่าเชื้อโรคมาใช้กันอยู่นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาดเพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับและวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภควัฒน์รัตนสิริอำไพครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าบนโลกของเรานั้นเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง70%แต่กลับมีน้ำจืดไม่ถึง3%เท่านั้นครับซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยดื่มน้ำทะเลเค็มๆบรรเทาความกระหายกันไม่ได้แน่ๆแล้วจะเป็นยังไงฮะถ้าหากวันหนึ่งเนี่ยเราไม่มีน้ำจืดไว้ใช้อุปโภคบริโภคกัน คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยมีนวัตกรรมสุดเจ๋งออกมาอีกแล้วเลยครับด้วยสถานการณ์น้ำจืดในประเทศชิลีนั้นเข้าสู่สภาวะวิกฤตครับประชาชนขาดแคลนน้ำจืดเพื่อการอุปโภคบริโภคเนื่องจากแหล่งน้ำจืด 27 จาก 28 แห่งนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนรวมทั้งภัยแล้งฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลทำให้น้ำจืดเนี่ยถูกจำหน่ายในราคา 330 บาทต่อลิตรซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แพงมากครับหากเทียบกับค่าแรงที่พวกเขาได้รับในแต่ละวัน ด้วยเหตุนี้เองเลยครับ henryglogau ครับนักออกแบบชาวออสเตรียจึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่ชื่อว่า Solar Desalination Skylight ขึ้นมาครับเพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมากลั่นน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำที่ใสสะอาด และยังสามารถให้แสงสว่างกับครัวเรือนได้อีกด้วยนะครับหลักการของเครื่องต้นแบบอันนี้นะครับมันจะทำการดูดน้ำทะเลผ่านท่อเข้าสู่ช่องด้านข้างและใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ครับทำให้น้ำที่อยู่ในน้ำทะเลเนี่ยระเหยกลายเป็นไอแล้วก็เกิดการควบแน่นเป็นน้ำจืดที่สะอาดสามารถนำมาบริโภคได้ภายในระยะเวลา 12 ชั่วโมงครับ เครื่องต้นแบบนี้ครับสามารถผลิตน้ำจืดได้ถึง 540 มิลลิลิตร โดยลดระดับความเค็มจาก 36,000 ppm เหลือเพียง 20 ppm เท่านั้นครับ ส่วนกากน้ำเกลือที่เหลืออยู่เนี่ยจะถูกนำมาใช้สร้างแหล่งพลังงานผ่านปฏิกิริยาเคมี ที่เกิดขึ้นในท่อกักเก็บที่มีทองแดง และสังกะสีบรรจุอยู่ เพื่อใช้เปิดแถบไฟ LED ในตอนกลางคืนครับ และจะถูกชาร์จโดยแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กในระหว่างวันนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับผลงานชิ้นนี้เนี่ยยังคงต้องได้รับการต่อยอดและพัฒนาต่อให้สมบูรณ์ ซึ่งหากมันถูกพัฒนาแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนน้ำหรือผู้ที่ประสบภัยแล้งได้ทั่วโลกเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เพราะแหล่งน้ำจืดที่สามารถใช้ได้จริง ๆ บนโลกนี้เนี่ยน้อยมากๆ แล้วใครจะไปรู้เลยครับ วันหนึ่งเราอาจจะเหลือแหล่งน้ำจืดน้อยลงกว่าเดิมมากๆก็ได้ ยังไงก็ตามนะครับ เอาใจช่วยให้นวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยถูกพัฒนาต่อยอดให้สำเร็จ และถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางด้วยนะครับ ส่วนในช่วงหน้าครับ ปอนมีเรื่องเกี่ยวกับสบู่มาฝากกันด้วยครับ สบู่จะกำจัดเชื้อโรคได้ยังไง รอไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ